สวัสดีวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคม ปี 67 นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราฝากกดไลค์กดติดตามไว้นำนะครับผม
เลย
มื้อนี้มา อัปเดตตู้ 15 นิ้วเทอร์โบนะครับ เทอร์โบ 15 นิ้ว
พ่อตั้งแล้ว
ไม้ particle
เหยียบ
อุปกรณ์จะมี มุมตะแกรงฉีก แล้วก็หูจับไม้ สเปคคอน น็อตปิดฝาหลังแถมมาให้หมดนะครับ เทอร์โบ 15 นิ้ว ไม้ particle นะครับ
เจ็บต้อง
รับเองใบละ 1,300นะครับ ปลายทางใบละ1,500นะครับผม รวมส่งนะครับ ราคานี้รวมส่งครับ รับเอง1,300ปลายทาง1,500ครับ ผู้ใดสนใจโทรเบอร์ได้ เบอร์ 0639348589 นะครับ แล้วก็อีก Facebook จักรวุฒินะครับ หรือว่าสะดวกทางไลน์ก็ add เอาเบอร์ไป add ไลน์เลยนะครับ 0639348589 นะครับ ตู้เทอร์โบ 15 นิ้ว ใบละ1,500เก็บเงินปลายทาง รับเองใบละ1,300นะครับ พามาเบิ่งสีครับผม เห็นไหมครับ เม็ดใหญ่ๆเลยนะครับ ผู้ใดสนใจทักมานะครับผม หรือสอบถามมาได้ครับ โทรมานะครับ โทรมาถามได้ครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ